ฟูมาสอง
นี่สีตบหมดโต๊ะสีลูกโคตรโหด
เก้าศูนย์
ตาพี่แบบ
บ้าอะไรทั้งตาไป
ก็มาแทง
มีกระแทง
ก็ไปตัดทีวี อันนี้ ถ้าผมมือใส่ตรงนั้น
ทีวี
หลุมไหนอ่ะ
ห้าเอ้ยหลุมสี่หลุมที่สี่ ที่แทงมันมีสี่นัดอะ
ไม่
รอบหนึ่งนะ
ไม่มีหลุมหลุมกู
อ่ะแต่บ้านเรียกว่าลูกหลุมไม่ต้องเสียคะแนนฟรีอีกเสียไปง่าย
อุ้ย ใช่ไหม
โดนนะฟูแก้นก
เอา ลูกตบอยู่
โดนนะฟูแก้นกมีร้องอะไร
ใครไปตั้งช็อปเลยวะ
พอดีเลยนะ พอดีเลยครับ
อืม
พอดีเลยใช่ไหม
พอดีคำเลยนั่นนะ
พอดีเลย
เต็มเว้ยหมดโต๊ะได้เลยครับ
วัดเพื่อวัดเพื่อ จริงๆมันต้องตั้งแนวโน้นเนาะแนวตั้งมันจะได้เห็นลูกซ้ายขวา
อืม
มีมาร์คโชว์ช็อต สวยๆลูกนี้
โอ้ยผมหมดตัวว่าตามก็ไม่ทันแล้ว
ปั่นไฟ
รอบหนึ่ง
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยแต่ไฟนี่นะยังหมุนอยู่เลย
ว่าถามหน่อยใช้ทำไมใช้ทำไม เมื่อกี้ก็คือ ถ้าเผลอๆนั่นลงขาวลงตามด้วยลูกไหลตาม ลง
อ๋อคลิปเป็นไรเนาะ
มันเท่านั้นแหละไม่สัมผัสจอ
มันก็กำลังบันทึกอยู่
ใช่ โอ้
อย่า
เต็มเต็มป่ะเดี๋ยวพี่โอ๊ตมาชัดกว่าเดี๋ยวพี่โอ๊ตถ่ายให้ได้เดี๋ยว ต้องเอาต้องเอาต้อง
ไปชกออกนี่วางไว้เลย
รอบสามรอบสาม
นู้น
รอบสาม เออมันขาดแล้ว
ใครจะได้ดำนะครับ
ทำไม รถแพ้ละง่ายเลย ขาดเลย
มากี่แต้ม
รอบสาม
เว้ยแต้ม พี่อะ
ว่าแล้วไม่แก้มีสี่แต่รอบสามถูกปะ
พี่อะ พี่รอบหนึ่งเหรอ
ฮะ
พี่รอบหนึ่งใช่ป่ะ แต้ม
มันโต๊ะสี่แต้มตามทันแต่นักฟู
อ่ะสามใช่ป่ะ
นักฟูนักฟูเท่าไหร่สอง
ไม่นะฟูเปลี่ยนรอบนึงนะ
อืม
นั่นแหละรวมแล้ว
เหลือสอง
เออมันนักฟูหน้ารอบ
แล้วพี่ตบ พี่ตบสองลูกพี่ก็มีสามแต้ม รออัดเปลี่ยน
จะอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้ ชอบติดหนาไปว่ะ เอ้ยนี่แทงแทงมา
มั่ว
เปลี่ยนด้วย
ดูดิตัวดินดำไปเลย
ฮะ ถ้าหลุมถ้าจะถ้าจะบอกว่าเหลี่ยมเบิ้ลคือตัวยิมดำแทงไหนมันคือเหลี่ยมเบิ้ลนั่นแหละ ไม่บอกก็
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
บนลงว่ะ เต็มเต็ม สามสามรถแพ้แล้ว
ลูกสองลูกสอง
แต่ก็แทงดำลงก็สอง แล้วฟูเอาเนี่ย
ตอนนี้วอร์มครับ
ฟุกอย่างเดียวเลยว่ะตอนนี้ว่ะ
มึงเปลี่ยนมึงก็แพ้เลย